สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้ร้าน TARADNALIKA จะมารีวิวนาฬิการุ่นพิเศษ จากแบรนด์ Seiko นะครับเป็น Limited Edition นะครับส่งท้ายปีเสือนะครับผม เป็น นาฬิกา Limited ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็สีสันสะดุดตาจริงๆสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรับชมรีวิวกันเลยนะครับ นี่ครับเห็นแวบแรกก็ หลายท่านอาจจะไม่คุ้นนะครับใน โฉมของนาฬิกาไซโก้ ในลักษณะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่มี โฉมนะครับ แปลกตาจาก และก็สีสันแตกต่างจากอดีตที่ทางไซโก้เคยผลิตมาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาไซโก้นะครับจะเน้นในโทนเรียบๆนะครับบนหน้าปัดจะไม่ค่อยมีการดีไซน์ที่หวือหวาเท่าไหร่ แต่รุ่นนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ที่สะดุดตาเป็นอย่างมากเพราะว่ารุ่นนี้ก็คือนาฬิกา SEIKO RUKKIT The Tiger Limited Edition นะครับซึ่งจะมีรหัสรุ่นก็คือ SRPJ นะครับ 92K1 นะครับ สำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นนาฬิกาที่ เป็นงาน collab นะครับของ ศิลปินนะครับก็คือคุณรักกิจสถาพรวัจนานะครับเป็นศิลปินสตรีทอาร์ตแถวหน้าของเมืองไทย ได้ส่งต่อจินตนาการ ผ่านเทคนิค Block Stencil นะครับอันมีเอกลักษณ์ สู่นาฬิกา Seiko 5 Sport ด้วยแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ งานศิลปะ นะครับ สไตล์ Yukiyoe ของญี่ปุ่นโบราณซึ่งเป็นภาพที่เน้น รูปแบบของเส้นสายแล้วก็สีสันที่สดใสนะครับ โดยเฉพาะคุณรักกิจมักจะนำ ศิลปะแนว Block Stencil เนี่ยออกแบบมาเป็น ภาพของสัตว์ชนิดต่างๆนะครับผม ในการ collab ครั้งนี้คุณรักกิจนะครับจึง นำการออกแบบซึ่งเป็น ของเสือนะครับซึ่งเป็น นักกษัตริย์ประจำปีนี้นะครับ มาดีไซน์เป็น The Tiger นะครับ ที่มีสีสันสวยสดงดงามในรูปแบบศิลปะของคุณรักกิจนะครับ จึงเป็นที่มาของชื่อไซโก้รุ่นนี้นะครับ ก็คือ SEIKO RUKKIT The Tiger นะครับผม นาฬิการุ่นนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาที่นำโมเดลของ Seiko 5 นะครับ Sport นะครับมาทำเป็นรุ่น limited โดยขนาดของนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นตัวเรือนสแตนเลสขนาด 42.5 มิลลิเมตรนะครับ ภายในก็จะบรรจุกลไก automatic CR36 24 Jewel นะครับสำรองพลังงานที่ 41 ชั่วโมง การออกแบบนะครับ ก็หน้าปัดก็จะเป็นรูปของศิลปะนะครับ เป็นหน้าของ The Tiger หรือเจ้าเสือที่มีสีสันอันเป็นเอกลักษณ์นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตัดกับขอบนะครับ ขอบ bezel เนี่ยจะเป็นขอบลวดลายนะครับ ที่คุณรักกิจได้ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับผม นาฬิกาก็จะมากับตัวเรือนเป็นตัวเรือนสีทองนะ สีทองซึ่งมีการขัดแบบด้านนะครับ เพื่อให้เหมาะกับแนว street นะครับผมจะเป็นสีแบบนี้นะครับ ทองเขาจะเป็นออกด้านๆนะครับ ส่วนของเม็ดมะยมนะก็จะเป็นโลโก้ของคุณรักกิจนะครับ ที่เม็ดมะยมซึ่งเป็นเม็ดมะยมรมดำนะครับ ออกสีด้านๆนะครับผม นาฬิการุ่นนี้นะครับ มีสีสันที่งดงามแล้วนะครับ มาแถมยังมาในโฉมของตัวเรือนสีทองนะครับ แล้วก็มาตัดกับสายซึ่งเป็นสายสแตนเลสรมดำนะครับ เป็นสายสแตนเลสสตีลรมดำแบบล็อก 2 ชั้นนะครับ เป็นสายตันสวยๆเลยนะ มาดูที่บานพับของนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นบานพับแบบล็อก 2 ชั้นแบบนี้นะครับ เราก็จะมีโลโก้ไซโก้นะครับที่ตัวล็อกสายนะครับ ด้านหลังของนาฬิกาของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นฝาหลังเกลียวแบบเปลือยโชว์กลไกนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ของคุณรักกิจนะ แล้วก็จะมีนะครับ หมายเลข Limited Edition จะอยู่ที่ขอบของเนี่ยครับ ขอบของตัวเรือนนะครับเนี่ยครับ เรือนนี้ 1992/2022 เนี่ยครับ หมายเลข Limited จะอยู่ด้านข้างฝาหลังแบบนี้นะครับผม ก็มีความสวยงามมากๆนะครับ ส่วนคำว่า Limited Edition เขาก็จะสลักฝั่งนี้ นี่ จะให้ดูชัดๆ นี่ คำว่า Limited Edition จะสลักฝั่งนี้นะครับ จะตรงข้ามกับตัว ซีเรียนนะครับ มีความสวยสดงดงามจริงๆนะครับ นาฬิกาก็จะขึ้นลานที่เม็ดมะยมได้นะครับ แล้วก็เข็มแล้ว marker นะครับจุดต่างๆจะเรืองแสงได้ชัดเจนในที่มืดนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีถ่ายการเรืองแสงของนาฬิกา RUKKIT The Tiger ให้ชมด้วยนะครับ เป็นระบบ automatic การเดินก็เนียนเรียบดีนะครับ ขอบ bezel ก็หมุนได้นะครับ แบบหนึ่งทิศทางตามลักษณะของ Seiko 5 Sport ใหม่นะครับผม นาฬิกาเป็นนาฬิกาที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็มีกิมมิคที่ชัดเจน แล้วเป็นนาฬิกาที่แฝงด้วยศิลปะที่ ผ่านนักออกแบบ ชั้นนำของประเทศไทยนะครับทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเหมาะแก่การสะสมเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้นะครับในส่วนของนักสะสมนาฬิกา ต่างประเทศนี้มองรุ่นนี้นะครับตาเป็นมันเลยนะครับผม คาดว่าถ้า นัก สะสมชาวไทยนะครับช้านะครับ หรือ ไม่ได้จองตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ออกมานะครับ ในอนาคตเรือนนี้ราคาอาจจะไปไกลมากๆนะครับ ท่านใดที่ยังช้าก็ รีบๆตัดสินใจนะครับ เพราะว่า ตอนนี้สินค้าก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ สนใจก็สั่งจองไปยังร้าน TARADNALIKA ได้นะครับ ที่เบอร์ 0850299992 หรือทาง LINE ID @TARADNALIKA นะครับ ราคาที่เปิด ไม่แรงเลยนะครับ รุ่นนี้ราคาเปิดอยู่ที่เพียงชุดละ 18,800 บาทนะครับ ราคาเปิดไม่แพงแล้วนะครับ สิ่งที่แถมมากับชุดนี้ก็จะมีนะครับ ให้มาอย่างเต็มๆเลยก็คือ อย่างแรกก็เป็นสายนาผ้านาโต้นะครับ สีดำแดงนะครับ แบบนี้ เป็นหัว รมดำด้วยนะครับ แล้วก็ พิเศษอย่างหนึ่งนะครับที่แถมมาซึ่ง ไม่ค่อยบ่อยนักที่ทางเซโก้จะแถมนาฬิกาสายถึง2เส้นนะครับ ก็คือสายยางแล้วก็มีการ paint ลวดลายกราฟิกของคุณรักกิจบนสายด้วยนะครับ แบบนี้ แล้วก็มีโลโก้ที่ปลายสายนะครับ โลโก้ของคุณรักกิจนะครับ เป็นสายขนาด 22 มิลสายยางซิลิโคนนิ่มดีนะครับนี่ครับจะมีหัวแล้วก็หัวปั๊มไซโก้ด้วยนะครับ แบบนี้ นี่มีความสวยงามมากนะครับ นอกจากการดีไซน์ของนาฬิกาที่มีความสวยงามแล้วกล่องของนาฬิการุ่นนี้นะครับก็ยังมีการออกแบบเป็นกล่อง เหล็กนะครับกล่องโลหะนะครับที่มีการ พิมพ์ลวดลายของการดีไซน์นะครับเป็นกล่องพิมพ์นูนด้วยนะครับแบบนี้นะครับเห็นความนูนของกล่องเป็นรูปของ The Tiger นะครับ ที่มีสีสันสดใสแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นกล่องเหล็กปั๊มเป็นโมเดลของหน้าเสือเลยนะครับกล่องเขาดีมากๆเลยนะครับสวยงามมากๆน่าสะสม เป็นงาน ออกแบบที่มีความละเอียดทั้งตัวของนาฬิกาแล้วก็ใส่ใจถึงแพ็กเกจสำหรับนาฬิการุ่นนี้ด้วยนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับน่าสะสม สำหรับท่านใดที่ยังช้าอยู่ก็รีบๆนะครับสั่งจองเข้ามาได้นะครับผมก่อนที่สินค้าจะหมดนะครับ สำหรับวันนี้ทางร้าน TARADNALIKA ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากท่านต้องการติดตามชมนาฬิการุ่นใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ TARADNALIKA Channel ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ